สวัสดีค่ะเช้านี้อยู่ทรายอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะทรายเตรียมส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ กับเจ้า m ิ X รุ่น Elegant สีขาวมุกด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวทรายพาไปดูคร่าวๆค่ะว่า รถเดิมๆเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้างสำหรับลูกค้านะคะที่ไม่ได้มีแผนที่จะแต่งรถนะคะ อยากขับเดิมๆเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะว่าเขาให้อะไรมาบ้าง ถ้าหากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรมาตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะทรายยินดีให้คำปรึกษาค่ะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ ที่ต้องการจะออกรถเร็วๆนี้นะคะ แต่ไปถามที่อื่นมาเนี่ยรถไม่มีรถขาดสต็อกต้องรอนั่นนี่โทรมาปรึกษาทรายก่อนได้ค่ะ ที่ทรายมีพร้อมส่งมอบแน่นอนค่ะ ในรุ่น Elegant Ultimate Active RS มีพร้อมส่งมอบแน่นอนค่ะ และอย่าลืมนะคะ จองภายในเดือนนี้รับไปเลยค่ะบัตรน้ำมันมูลค่า 5,000 บาท